Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime กับคอนเทนต์ PlayToy นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ผมจะนำของเล่นและของสะสมที่น่าสนใจเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ก็เป็นของผมเองทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรหรือยังไงก็ลอง donate เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเปิด donate ให้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นของเล่นที่เป็นอีกหนึ่งลายที่ผมเริ่มตามเก็บนะครับ กับเจ้าลายนี้เลย SAINT CLOTH MYTH EX Lost Canvas Capricorn EL CID นะครับผมก็เป็นเซนต์เซย่านะครับภาค Lost Canvas อันนี้จะเป็น Saint Cloth Myth ของจีนนะครับ จะเรียกว่างานก๊อปก็ไม่ได้เพราะว่าลายนี้บันไดไม่ออกนะครับ แล้วก็อันนี้จะมาจากภาค Lost Canvas นะครับ เป็นโกเซนลัคนาราศีมังกรแพะทะเลนั่นเอง ชื่อว่าEL CID นะครับ ก็เป็น Capricorn EL CID นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,700 ถ้าในแอปส้มก็จะบวกไปอีกประมาณ 2,500 2,500 ไม่เกิน 2,500 นะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะฮะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee ในน่าจะเป็นประเทศจีนแหละ กล่องก็เลยเยินตามภาพเลยนะครับ ตามจริงก็ไม่ได้ซีเรียสกล่องหรอก แต่ว่าไม้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เร่อโคตรน่ากลัวเลยดิขาดด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นโกลเซนนะครับ ตัวที่ 4 ของผมแล้วนะครับ ก็จะมีคลิปรีวิวออกไปบ้างแล้วแหละ น่าจะรีวิวไปแล้ว3ตัว อันนี้จะเป็นคลิปที่ 4 ในลายโกเซนของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกล่องกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ Capricorn EL CID ตัวนี้นะฮะ ไปดูกันดีกว่า โอเคครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดจากในกล่องนะครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือการแถมผมสยายผมปลิวสลวยสวยเก๋ของอัลบาฟิก้ามาด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวแรกของเขาที่ออกมาในลายนี้นะครับ ในลาย Lost Canvas ก็จะเป็น Princess Albafica นะครับ ก็แถมผมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่เป็นเขาแล้วก็สนับมือนะครับ แล้วก็หน้ากาก จะเห็นว่าตัวสนับมือเนี่ย มีการ paint ลวดลายตรงสนับมือมาด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นเรียบๆเหมือนงานบันไดนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงหน้าอกนะครับ เดี๋ยวแกะมาดูดีกว่า มาดูรายละเอียดกัน ชึบ ก็จะเป็นแผงแยกมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของหน้ากาก นะแล้วก็อันนี้อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะมี detail ที่เป็น แกะรอยสลักมาเป็นลายมานะครับนี่เขา ก็จะเป็นเหลี่ยมๆเป็นลายป้องๆเหลี่ยมๆแบบนี้ นะครับ ถัดมาก็เป็นมือ มือก็จะให้มาทั้งหมด อันนี้ถุงมันขาดอยู่แล้วนะ นี่ นะครับ หลักๆก็จะมีมือดาบ มือดาบนี่คือ เรียกว่าอะไรนะ เป็น signature ของ Saint Gold Saint Capricorn เลย เพราะว่าเขามีท่าไม้ตายเป็น Excalibur นะครับ มีมือดาบหนึ่งคู่ มือกลางเป็นหนึ่งคู่ มือพ่นพลัง มือปล่อยพลังหนึ่งคู่ แล้วก็มือกำอีกหนึ่งคู่ตามที่ให้ดูเลยนะครับแต่สลับให้มาสี่อันนะฮะ ชึบชึบชึบ อันนี้จะเป็นใบหน้านะครับ ใบหน้า ก็มีหน้าหลับตาที่เห็นอยู่อันนี้ แล้วก็ หน้าปกติ หน้าที่มองลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็หน้าอ้าปาก ส่วนใหญ่หน้าเขาจะเป็นอารมณ์นิ่งๆนะ แต่ที่เห็นนี้คือหน้านิ่งๆ หน้าปกติ แล้วก็เนี้ยขึ้นเขามองลงไปข้างล่างนะครับ ทำหน้าออกมาได้สวยมากนะครับสำหรับค่ายนี้ ผ้าคลุมนี่เป็นผ้าจริงๆนะครับ มีเหล็กเอาไว้ดัดท่าทาง จัดท่าได้นะครับ ผม ก็จะให้หน้าแปะหน้าผากมาสองแบบ คือแบบที่ไม่ติดหน้ากากกับแบบที่ไม่ติดหน้ากากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว ของในถาดกัน ชึบ แกะก่อน ต้องบอกเลยว่าผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อันนี้แกะพร้อมกับทุกคนเลย อึ๊บ อึ๊บ ตัว body จะเป็น body ใหม่นะครับ ผสมโลหะมา แข็งแรง ตั้งแต่หลังตัว Capricorn ก็คือเป็น body ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ body Gemini กับ body ของ Fixed ก็ต้องไปซื้อแยกเอาก็ขายแยกด้วยนะครับ มีน้ำหนักระดับหนึ่งเลย ในส่วนของชุดเกราะนะครับ เกราะขา งานดีขึ้นเยอะมาก เริ่มไม่ค่อยมีร่องรอยเลย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่คือร่องรอยลดลงไปเยอะมากครับ การงานตัวแรกๆรอยขีดข่วนไม่ค่อยมี นะครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นอื่น อันนี้ปลอกแขน ลวดลายก็คมชัดนะครับ สีจะเป็นสีภาค Lost Canvas นะ ถ้าเป็นสี original ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีตัดด้วยสีส้มแทนนะครับ เกาะหัวไหล่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองเลยว่าสวยมาก ซึ่งผมได้ทำการสั่งสกอร์เปียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวที่กำลังจะออกคือเลโอนะครับ รอสกอร์เปียนมาถึงน่าจะปลายเดือน เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูเหมือนกัน อันนี้เป็น แขน ส่วนต้นขานะครับ งานดีมาก จะเรียกว่ามันเป็นงานก๊อปก็ไม่ได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันเป็นเหมือน original ของตัวเองไปแล้วอะเพราะว่าลุงไม่ทำอันนี้ไปดูขา ขาก็เป็น die-cast นะครับส่วนใหญ่ก็เป็น die-cast นะฮะประมาณนี้ในฐานแรกนะครับ ฐานที่2ก็จะเป็นผ้าคลุมแล้วก็กระโปรงแล้วก็เกาะอก สวยมาก เนื้อก็เนียนขึ้นมาเยอะแล้วครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมให้ดูชัดๆ เห็นไหมว่ามันรอยขีดข่วนมันน้อยมากแล้วถ้าเทียบกับ ตัวประกอบนะครับ ประมาณนี้ผ้าคลุมก็เป็นแบบปกติที่ใช้กันใน Saint Cloth Myth นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับของในกล่องเดี๋ยวเราไปประกอบเป็นตัวกันเลยดีกว่า ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นตัวแล้วจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับ โอเคครับก็ทำการสวมเกราะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Saint Cloth Myth EX Capricorn EL CID นั่นเองจากค่าย ST นะครับผม ต้องบอกเลยว่าผมประทับใจมากนะครับในงานของค่าย ST ที่ผมเก็บในภาค Lost Canvas นี้ตั้งแต่ตัวแรกจนถึง EL CID ตัวนี้มีการพัฒนาทุกตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะตัว EL CID เนี่ยรู้สึกว่าการประกอบค่อนข้างจะไหลลื่นไม่มีปัญหานู่นกระเด็นนี่กระเด็นซึ่งทุกอย่างลงล็อกแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะครับ ก็ ตบมือให้จริงๆนะครับสำหรับค่ายนี้เขาพัฒนาตลอดจริงๆนะครับแล้วก็มันจะบอกว่าเป็นงานก๊อปก็ไม่ได้เพราะว่า ตัวนี้ที่เป็น character นี้ในบันไดไม่มีนะครับไม่มีมันจะเป็นแค่12ราศีที่เป็นตัวของแอนิเมชันซีรีส์กับมังงะชุดหลักนะครับตัวนี้จะเป็นของอีกอาจารย์คนหนึ่งนะฮะ โอเคในกล่องก็จะประกอบไปด้วย หน้านะครับหน้าที่มองลงมาจากที่สูงก็คือตาเขาจะมองลงต่ำสังเกตที่แววตา หน้าอ้าปากปล่อยพลังนะครับ หน้าหลับตานะ หน้าหลับตา มือดาบ1คู่นะครับ มือทีเด็ดของ EL CID เลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดของ Saint Capricorn ทุกคนนะครับ มือปล่อยพลัง1คู่นะครับ มือแบแบบนี้1คู่ แล้วก็สลับมือเหลืออยู่อีก1คู่นะครับจากอันที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ที่เราใส่ไปนะครับ แล้วก็มีมือกำ1คู่ที่ใส่อยู่ที่ตัวหุ่นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ผมแบบไม่ใส่หน้ากากนะครับถ้าเป็นใส่หน้ากากก็จะใช้เป็นอันนั้นแทนนะครับของแถมเป็น ผมปิวสลวยของอาบาฟิก้านะครับ เอาไปเล่นกับอาบาฟิก้าตัวแรกนะครับ เป็นการตลาดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ที่เหลืออีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ผ้าคลุมแบบพลาสติกนะครับของ SAINT CLOTH MYTH นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวหุ่นกันตัว SAINT CLOTH MYTH กันนะครับ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะอาจจะมีรอยมือผมนะครับ จากหน้านะครับ ผมต้องบอกเลยว่าหน้าสวยมากนะครับ คมมาก ชุดเกราะเนี่ยมีลวดลายเพิ่มขึ้นมา ตามสไตล์ของอนิเมะ Lost Canvas นะครับ น่าจะอิงมาจากอนิเมะเป็นหลักนะ comic มันจะมี ไม่ใช่มังงะมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สีก็มาในโทนเดิมนะครับ ทองแบบไม่มีตัวตัดไม่มีโทนตัดเลยก็คือทองล้วนมาเลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันทีวีซีรีส์เขาจะมี ทองเหลืองตัดเป็นเฉดตัดเพิ่มให้มันดูมีมิติมากขึ้นแต่อันนี้จะไม่มีนะครับ เป็น original ของภาค LC ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เขาออกเวอร์ชันสีอนิเมะด้วยนะ ก็เผื่อใครชอบก็สั่งแบบนั้นได้นะครับ จุดขยับนะฮะก็ ดีตามสไตล์เลย แน่นมาก เพราะว่าเป็น body ใหม่นะครับ เป็น body ที่ผสมกับ โลหะมาด้วยนะครับ จะได้ยินเสียงขยับจะได้ยินเสียงเลยว่าเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะฮะ ได้ยินไหม แน่นแค่ไหนอะ ตัวขาเนี่ยจะเตะได้น้อยนะครับ เพราะว่าดีไซน์กระโปรงอ่ะไม่สามารถเปิด ให้มันเตะได้ครับ ถ้าจะเปิดให้มันเตะก็ต้องเปิดแบบนี้ แล้วก็เตะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะดูไม่เท่เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เข่างอได้นะครับ นี่ ดังนั้นตัวนี้คุกเข่าได้นะ แล้วก็จุดปัญหาบ่อยๆที่เราเจอกันก็คือ ตรงเข็มขัดชอบเด้งหลุดนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะฮะ แก้มาหมดแล้วนะครับผ้าคลุมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะฮะ ก็ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ ในการเล่นในการขยับหรือในการประกอบก็คือผมหาปัญหาไม่เจอเลยอ่ะ มันดีมากจริงนะครับ จัดท่าจัดทางหล่อๆก็คือหล่อเลย ผ้าคลุมดีๆก่อนแป๊บนึงนะ ชึบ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  แต่ผมว่าผ้าคลุมมันดูแปลกๆมันดูต่ำๆไปหน่อย เดี๋ยวผมใส่ผิดก็ไม่รู้ผมยังหาวิธีใส่ที่ถูกไม่ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ ตัว Cloth Myth ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปช่วงสุดท้ายของคลิปช่วงสรุปแล้วก็ ให้คะแนนกันดีกว่านะไป โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นการสรุปแล้วก็ให้คะแนนโดยตัวผมเองนะ ก็บอกทุกคลิปเลยนะครับว่าการรีวิวของผมหรือการวิจารณ์เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเจ้า SAINT CLOTH MYTH Capricorn EL CID ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นแฟนเซนเซย่านะครับ แต่สังเกตได้เลยว่าเซนเซย่าที่ผมเอามารีวิวเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของผมเองนะครับ จะมีของคนรู้จักนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นลาย Gold Saint ที่เป็น Saint CLOTH MYTH EX Lost Canvas จะเป็นของผมเองหมด เพราะผมเป็นคนที่ชอบภาคนี้มากนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้คะแนนเวอร์วังอลังการ ก็ให้ความตามความรู้สึกตามความเหมาะสมที่แบบว่า งานมันดีก็ว่าไปตามดี งานมันมีที่จุดติ เราก็ติตามจุดนะครับ ในเรื่องของความ คุ้มค่าคุ้มราคาก่อนละกัน ตัวนี้ในราคาถ้าคุณหาด้านนอก อาจจะหาได้แล้วแต่ร้านนะ ผมรู้สึกแต่ range ของราคามันจะอยู่ที่ 1,700 ถึง 2,500 นะครับ ถ้าในแอปอาจจะแพงหน่อย ถ้าข้างนอกอาจจะถูกหน่อย ก็แล้วแต่ ความสะดวกของการหาของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมกดมาจากแอป Shopee แต่มันจะมาจากร้านที่จีนนะครับ กล่องมันจะไม่สวยเลย ต้องดูดีๆ ระวังนิดนึง ต้องเช็คเวลาของมาส่งต้องเช็คดีๆว่าของชิ้นส่วนด้านในเสียหายไหม ตอนแรกผมตกใจมากเพราะเห็นถุงมือมันเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ผมกลัวเขาเบี้ยว หน้ากากเบี้ยว แต่เช็คแล้วไม่เป็นไรก็โอเคนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคาประมาณ 1,700 นะครับ ก็กดโค้ดไปมันก็เลยได้ส่วนลดมา ผมคิดว่าคุ้มนะ ในราคาประมาณนี้ คือเราไม่มี เราเอื้อมไปงานแท้ไม่ไหวอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกอย่างงานแท้ไม่ทำตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ในเรื่องความคุ้มราคาผมคิดว่าโอเคนะครับ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไป พอซื้อได้ ราคาก็ประมาณ Master Grade 1 ตัวนะครับ ถัดมาในเรื่องของรายละเอียด detail สีสันนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีสีสันที่มากมายนะครับ แต่ก็คือสีสันเขาอิงจากอนิเมะและก็มังงะนะครับว่าเป็นเซนส์ที่มีสีโทนเดียวนะครับ ไม่เหมือนของอนิเมะที่เป็นตัว original ของเขานะครับ ที่จะมีสีเหลืองตัดตามตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มี ดังนั้นสีก็ แล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่จริงๆมันมีเวอร์ชันที่เป็นสีอนิเมะด้วยนะครับ ราคาเท่ากันเลย ถัดมาก็ในเรื่อง detail เนาะ detail ตัวนี้โอเคเลยครับ ร่องลายลึกนะครับ เห็นชัด ไม่มีริ้วรอยนะครับ มีน้อย มีแต่น้อยกว่าตัวไอ้3ตัวแรกนะครับ จุดขยับไม่ต้องพูดถึงแน่น ขยับยาก เข็มขัดไม่หลุดนะครับ แทบจะไม่มีอะไรติเลยนะ ถ้าผมจะหักคะแนน ผมจะหักคะแนนตรงเขาที่มันประกอบกับหน้ากากไม่สนิทนะครับ ตอนนี้มีนิดเดียว จริงๆ พอประกอบแล้วมันจะมองไม่เห็น แต่ว่าตอนประกอบเราจะรู้สึกว่ามันไม่สนิท แล้วก็ พอเป็นการที่เราต้องตัดออกจากแผงเนี่ย บางจุดเราตัดไม่เนียนมันจะเป็นแผลได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ งั้นผมขอให้คะแนนเลยละกัน ตัวนี้ผมให้คะแนนไปที่ 9 เต็ม 10 คะแนนนะครับ เกือบดีแล้ว แต่ยังไม่สุดนะครับ รอผลงานตัวต่อไปก็สั่งสกอร์เปียนไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีเลโอนะครับ แล้วตัวต่อไปเขาประกาศแล้วว่าจะเป็น Aquarius นะครับ ก็ รอติดตามชมได้เลย ผมต้องเก็บให้ครบ 12 ราศีแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PlayTime ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.